สวัสดีค่ะทุกคนครูฟิสิกส์ออนไลน์นะคะ วันนี้เรา ตื่นกัน 5:30นะคะ แล้วเราก็จะไปวิ่งแล้ว วิ่งปุ๊บเราก็จะมาดูว่าในระยะทาง1กิโลเมตรเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ และ จะ เผาผลาญไปได้กี่แคลอรี่นะคะ วันนี้เราก็เริ่ม จุดเริ่มต้นที่บ้านของเรานั่นเองนะคะ บ้านของ ครูฟิสิกส์นะคะที่ มีความใจรักการออกกำลังกายนะคะ เริ่มต้นเราก็จะใช้โปรแกรม Adidas นะคะในการจับเวลานะคะ นั่นก็คือ มันจะเริ่ม นับถอยหลังให้แล้วก็ ตั้งต้นที่0กิโลเมตรนะคะ0วินาทีค่ะ โอเคเราก็เดิน ไปตามระยะทางตรงนี้นะคะ เราจะ สถานที่ที่เรา ไปวิ่งเนี่ยก็จะเป็นถนน ทางหลวงชนบทนะคะ เส้นสร้างเสียนหนองบัวลำพูเนาะ ตี 5ในฤดูนี้มันก็จะสว่างโล่แล้วนะคะ ถ้าปกติหน้าหนาวนี่ก็จะแบบว่าพอดีเลย เวลาไปวิ่งก็จะไม่ร้อนนะคะ แต่เราก็ตื่นเช้ากว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วเราก็ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็วิ่ง เริ่มวิ่งเลยนะคะ ที่เราจะไป จับระยะกันจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น จากบ้าน นะคะ จากบ้านเลย ออกวิ่งทั้งหมด แล้วก็จะมา พิสูจน์ให้ดูว่าวิ่ง1กิโลเมตรเนี่ย จะ เผาผลาญได้กี่แคลอรี่นะคะ ก็คือพลัง ตรงนี้ ก็จะเป็นระยะที่เราจะ เช็คนะคะว่า1กิโลเมตรเนี่ยมันจะเผาผลาญได้กี่แคลอรี่นะคะโดยนับจาก หลักกิโลเมตรที่5จากบ้านโคกกลางไปบ้านช่างเสียนนะคะ ตามภาพที่เห็นเนาะ ตรงนี้ก็จะ วิ่งไปแล้วก็ถือกล้องไปนะคะ อาจจะ ดูแบบ เขาเรียกว่า สะบัดนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการวิ่งแบบไม่ได้เร่งมากเนาะวิ่งเพื่อให้เราทราบว่า1กิโลเมตรเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีแล้วก็ จะเผาผลาญไปได้ ตอนนี้เราวิ่งมาถึงโรงเรียนบ้านดอนปอวิทยานะคะ หน้าโรงเรียนยังเป็นถนนเส้นเดิมอยู่เนาะ เราก็จะยังวิ่ง ต่อไปนะคะ จนได้ระยะที่ ตอนนี้วิ่งมาเรื่อยๆนะคะ จน ได้หลายกิโลเมตรแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เปิดดูนะคะ เราจะไปดูพร้อมกันว่า 1 กิโลได้กี่แคลอรี่นะคะ และทั้งหมดได้เท่าไหร่นะคะ เราก็ กลับ ถนน ทางเดิมนะคะที่ กลับบ้านเนาะ เพราะว่าสายแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กี่กิโลเมตรและเผาผลาญได้เท่าไหร่นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะว่าที่เราวิ่งได้เนี่ยกี่กิโลเมตรกัน สำหรับการวิ่งในวันนี้นะคะ เราก็ทำระยะทางทั้งหมดได้ 8.23 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาไป 55 นาทีเนาะ แล้วพลังงานที่เผาผลาญไปโดยประมาณนะคะ ก็จะอยู่ที่ 600 แคลอรี่นะคะ ดูตามตัวเลขได้เลยเนาะ จะมีลูกศรชี้ให้ดูนะคะ ส่วนระยะทาง 1 กิโลเมตรนะคะ เราใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะคะ เผาผลาญไปได้ 75 แคลอรี่นั่นเองค่ะ เย้ วันนี้จบภารกิจแล้ว